สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟเลอร์ทาโร่นะคะ วันนี้เรามาเช็คสถานการณ์ความรักของพวกคุณกันนะคะ ดูซิว่าพลังงานของไพ่ในวันนี้จะจับพลังงานของเพื่อนๆท่านไหนได้นะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ไปในตัวเลยว่าคลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีเดียวสี่ใบนะคะ อืม สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะ แม่หมอมองว่า เอ่อ คุณเหมือนเจอใครสักคนหนึ่งแล้วว่าที่ ที่ถูกตาต้องใจแหละ พูดง่ายๆได้คบกัน ได้รู้สึกว่า เออ คนคนนี้แหละใช่ คนคนนี้แหละโอเคสำหรับคุณมากๆเลย แต่มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับตัวเขา คุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจ หรือคุณไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ เหมือนเขาหลอกลวงประมาณเนี้ย เหมือนเขาไม่เปิดเผย เหมือน เหมือนกับว่าเขาไม่จริงใจอ่ะ เขามีบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่แล้วคุณมารู้ภายหลัง แล้วมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ใกล้จะไปถึงในช่วงของการแต่งงานด้วยซ้ำนะ ใกล้ที่จะแบบเออตกลงปรงใจกันแล้วว่าคุณกับฉันละเออแต่งงานกันเถอะ หรือว่าเรามาคบกันดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ใกล้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นแล้ว แต่คุณมารู้ คุณมารู้ทีหลังว่าเขามีเรื่องปิดบังอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วทำให้คุณเสียใจ ในตอนนี้นะ อาจจะเป็นช่วงที่กำลังห่างกันอยู่นะ ตอนนี้พลังงานของคุณนะหันกลับมาใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง ผ่านจุดที่แย่ๆมาแล้วนะ จุด จุดที่ทำให้คุณเสียใจมาแล้ว ผ่านเรื่อง toxic มาแล้วแหละ พูดง่ายๆ ตอนนี้ดูแลหัวใจตัวเองอย่างดีเลย พลังงานของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่พลังงานอย่างที่แม่หมอบอกก็ไปชมคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับคุณบ้าง แล้วก็ดูพลังงานของเขาคนนั้นด้วยนะคะ ที่เป็นประเด็นกับคุณในวันนี้ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเหมือนเดิมนะคะ แม่หมอจะแบ่งไพ่ของคุณแล้วก็ของเขา ของคุณคือด้านบนนะคะ ของคุณคือด้านบน ของเขาคือด้านล่าง เรามาดูนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง แล้วก็ของเขาเป็นแบบไหน พลังงานของคุณก่อน หกใบนะคะแล้วก็ของเขาอีกหกใบนะคะ ดูใต้สำรับ ว้าว บ่งบอกว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่นี่เนาะ คุณสองคนยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันอยู่ แต่อย่างที่บอกไปเนาะ บางทีมันมีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้ต้องห่างกันก่อน มีบางเรื่องที่ มันเหมือน อีกฝ่ายหนึ่งอะโกหกอะที่แม่หมอสัมผัสได้นะ มันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเหมือนเขายังไม่หยุดอะ แม่หมอเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งเขานะ ที่รู้สึกว่าไม่ไม่หยุดในความสัมพันธ์ แต่ก็รักนี่แหละ แต่รู้สึกว่ากลัวการผูกมัด แบบนี้ เรามาดูพลังงานของคุณแล้วกัน ว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง คุณได้ The Magician นะคะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ Queen of Cups พลังงานดีมากๆเลย The Moon ว้าว The Hierophant โอ้ ราชาถือดาบ ว้าว พลังงานของคุณเต็มมากเลยอะแม่หมอจะแบบว้าวว้าวอยู่ตลอดอะเพราะคุณดูไพ่ออกมาแต่ละใบสิ คุณเห็นไพ่แต่ละใบไหม The Emperor The Magician Queen of Cups The Moon The Hierophant เนี่ยมันมันเป็นไพ่แบบ ไพ่ราชาทั้งนั้นเลยอะไพ่ราชาเหนือราชาไพ่เอ่ออำนาจอะ คุณเป็นคนที่มีลักษณะบุคลิกและนิสัยใจคอที่แบบโดดเด่น และเป็นคนที่มีอำนาจบารมีอยู่ในตัวด้วยฐานะทางการงานการเงิน หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ตัวคุณไม่ธรรมดายังยังไงแม่หมอก็จะอ่านมากไปกว่าคำว่าไม่ธรรมดาไม่ได้นะคะ ไม่ธรรมดาไม่ได้เลย แต่ในตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ย มันมีบางส่วนบางตอนที่แอบคิดถึงเขาที่แอบคิดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ มันยังไม่ตอบโจทย์ แล้วก็พลังงานตรงนี้มันอาจจะติดที่ความรู้สึกของคุณ ในยามค่ำคืนที่ก่อนที่คุณจะนอนหลับอ่ะคุณจะรู้สึกคิดถึง คุณจะรู้สึกว่า อืมเขาเรียกว่าอ่อนไหว เออ อ่อนไหวในในพลังของความรักในตอนนี้นะคะ แต่ส่วนรวม เอ่อ โดยรวมแล้วชีวิตของคุณ perfect แม่หมอบอกเลย perfect มากๆ เพราะว่าเท่าที่ไพ่ออกมานะ The Emperor ก็เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี เป็น เป็นผู้ที่อยู่ในระดับหัวหน้า คอย คอยดูแล take care คนอื่นน่ะ ผ่านจุดแย่ๆในชีวิตมาแล้ว แล้วค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแข็งแกร่ง ราชาถือดาบคือผู้ที่มีสติปัญญา ผู้ที่ ไม่ค่อยที่จะอ่อนแอให้ภายนอกเห็นเลย คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ ไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็ Hierophant ก็คือการที่คุณมีความรู้ เอ่อ ชอบศึกษาเกี่ยวกับด้านสัจธรรม บางคนอาจจะชอบศาสตร์ของธรรมะ บางคนอาจจะชอบศาสนา ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดนะ คุณจะทำตามคำสอน ของครูบาอาจารย์แบบนี้คุณจะยึดหลักตรงนี้มามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็พลังงานสองใบแรกที่ออกมาเด่นๆเลยก็คือคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็เก่งรอบด้านแหละไม่เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งอ่ะดูแล้วว่าคุณจะไม่หยุดอยู่กับที่นะความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ที่คุณมาดูเนี่ยเพียงแค่คุณรู้สึกว่าเออทำไมความรู้สึกของคุณถึงอ่อนไหวอ่อนโยนในช่วงนี้ในเรื่องเรื่องนี้เท่านั้นเองอาจจะอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวในด้านความรักแต่โดยรวมอย่างอื่นแล้วอะสุดยอดพลังงานของคุณวันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆแล้วมาดูของเขากันนะคะดูซิ ใต้สำรับอะใต้สำรับเป็น Two of Cups วางตรงนี้ก่อนละกันเพราะสวยมาก ดูพลังงานของเขา พลังงานของเขาเขาได้หกไม้ ได้เจ็ดดาบจริงๆอ่ะมันมีพลังงานของการปิดบังซ่อนเร้นอย่างที่แม่หมอบอกไปนะ หืม ราชินีถือดาบกับราชาถือดาบ ไพ่คู่ แล้วก็หกเหรียญ The Tower นะคะแล้วก็เก้าไม้ พลังงานของเขานะคะแม่หมอขยับกล้องให้ละพลังงานของเขาตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในในสิ่งที่เขาทำในงานที่เขาทำนะเขาพยายามเขาเป็นคนที่มีความพยายามแต่ ด้วยด้วยฐานบารมีในตัวเขายังยังยังเหมือนยังไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงพลังงานของคุณดังนั้นมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ตอนนี้คุณคุณแยก คุณต้องคุณต้องห่างกันก่อน แต่ว่าไพ่คู่เกิดขึ้นอ่ะเท่ากับว่าคุณสองคนน่ะก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันอยู่เสมอแหละยังไม่ทิ้งประเด็นของสายใยความสัมพันธ์ ในจิตวิญญาณนะคะในจิตวิญญาณและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดคล้ายๆกันนะบางส่วนที่ตอนตอนที่คุณเจอกันครั้งแรกคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออคนคนนี้มีทัศนคติคล้ายๆกัน มีนิสัยใจคอคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะต้อง เหมือนจะต้องไปเผชิญกับโชคชะตา ของชีวิตของเขาอยู่ตอนนี้เขา เขาพยายามที่จะต่อสู้กับการใช้ชีวิตมากๆเลยแต่คุณเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณนิ่งแล้วแต่เพียงแค่คุณรู้สึกคิดถึงเขาเท่านั้นเองแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ไม่เฉพาะแค่ แค่เขาจะจะโฟกัสเรื่องความรักอะไรนะเขาโฟกัสไปที่มรสุมชีวิตเขามากกว่าเขาอยากที่จะเอาชนะเขาอยากที่จะผ่านสถานการณ์แย่ๆในชีวิตของเขาไปให้ได้อะ โดยรวมแล้วคุณสังเกตไหมเขาจะเป็นคนที่ใจดีด้วยนะเป็นคนที่ใจดีด้วยแล้วก็ เหมือนกับ เขาอาจจะเห็นเห็นแก่คนอื่น มากไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเปล่า แล้ว แล้วก็มันเป็นประเด็นที่ว่า เขาไม่ไม่เทคแคร์คุณ เท่าที่ควร ดังนั้นคุณ คุณจึงรู้สึกว่าเขาปิดบังบางอย่างเขาเขาไม่เปิดเผยอะไรบางอย่างให้ให้คุณได้รู้ เกิดจากประเด็นที่ที่เขาอาจจะเห็นเพื่อนดีกว่า อาจจะเห็นคนคนอื่นดีกว่า ในในความคิดของเขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าดีกว่า แต่บังเอิญน่ะเขาเป็นคนที่ชอบ ชอบที่จะช่วยเหลือ เขาคิดว่าคุณน่ะเข้าใจ เขาพลาดตรงว่าเขาคิดว่าคุณเข้าใจเขาแล้ว เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ไม่ค่อยที่จะทนุถนอม เขาคิดว่าคุณอยู่ได้ เขาคิดว่าคุณเก่งแล้ว แต่ตัวเขาเองต่างหากที่ด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ย จึงมีความรู้สึกว่าเอื้อมไม่ถึงคุณแล้วก็บางครั้งอะคนเก่งก็ต้องการคำปลอบใจนะ คุณอาจจะคิดตรงนั้น บางครั้งคนที่ดูแลตัวเองได้ก็จริงอะแต่ก็ยังมีความอ่อนไหวอยู่บางส่วน คุณก็อยากได้ความรู้สึกดีๆที่อยากที่จะให้เขาเขามีในส่วนนั้นด้วย แต่เขาบังเอิญว่าตัวเองยังเอาไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแบบนั้น เขาไม่สามารถที่จะไปให้ความรู้สึกดีๆอะไรให้กับคุณได้เลย เขาคิดนะ มันอาจจะเป็นการผิดพลาดในความคิดของเขานะ ที่แม่หมอเห็นอาจจะเป็นการผิดพลาด เดี๋ยวแม่หมอขอขยายเจ็ดดาบหน่อยว่า สิ่งที่เขาปิดบังซ่อนเร้นคุณเนี่ย มันคือเรื่องอะไร ที่ทำให้คุณสองคนมีประเด็นกันน่ะ อย่างที่บอกไป ขอขยายเจ็ดดาบนะคะ The Wheel of Fortune อืม ขยายออกมาแล้วก็ เขาน่าจะเป็นคนที่ ที่อ่อนไหวกับกับความรู้สึกตัวเองด้วยหรือเปล่า ที่ทำงานอาจจะมีคนมากมายที่ ที่เข้ามาในชีวิตเขา เขาจะต้องไปเจอผู้คนมากมายแล้วทำให้ตรงเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าอ่อนไหว อ่อนไหวทางด้านทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอะ เหมือนรักคนง่ายอะ อืม เหมือนรักคนง่ายอะ แต่เขายังไม่ได้โฟกัสที่ความรักจริง ที่หมอเห็นนะ เขาไม่ได้โฟกัสที่ที่การที่เขาจะได้มีรักใครสักคนที่จริง จริงจังอะ มันอาจจะเป็นประเด็นที่ที่คุณรู้แล้วคุณเลิกกับเขาอะ อาจจะมีมือที่สามได้ แต่มือที่สามเนี่ย สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ มันอาจจะเป็นแบบแค่ชั่ววูบอะ แค่อารมณ์ชั่ววูบ แค่มีความรู้สึกอ่อนไหวไปตาม ไปตามกิเลสปัจจัยของเขา จึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ตอนนี้มันเป็นปัญหาหนักของเขานะ ที่เขาจะต้องเจอ เป็นปัญหาหนักของเขา เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย ขอขยายราชินีดาบของเขาหน่อย มันคืออะไร อืม โชคชะตาของเขาที่จริง แน่ เห็นไหม คุณเห็นไหม ไพ่เดิมๆเลย ไพ่เดิมๆเลยนะเนี่ย ขอขยาย ราชินีดาบบ่งบอกว่าตอนนี้ เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเอง เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ให้ดีขึ้นเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้มีความมั่นคงให้ให้สมฐานะคุณอะ เพราะว่าราชินีดาบกับราชาดาบเนี่ยราชาดาบเป็นไพ่ที่ ราชาก็ต้องเหนือกว่าราชินีนิดหน่อยแหละเขารู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็น เป็นราชินีดาบให้ได้อะเป็นคนที่อย่างน้อยใกล้เคียงคุณที่สุด อย่างน้อยก็ใกล้เคียงคุณที่สุดเขาพยายามที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเขานะไอ้เรื่องที่ผิดพลาดมาเนี่ย มันเป็นปัญหาหลักใหญ่เลยที่ตอนนี้เขาต้องแก้ เหมือน เหมือนเขาถูกลิขิตมาให้เจอสถานการณ์นี้ แล้วในตอนนี้อ่ะ ในตอนนี้เขาต้องไปเผชิญต้องไปเผชิญกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การกระทำของเขาอ่ะผลของกรรมผลของกรรมอาจจะไม่ได้ทำกับคุณ เอ่อในจุดนี้นะมันอาจจะมันอาจจะเป็นผลของกรรมที่ที่เขาเคยทำมาแล้วตั้งอาจจะเนิ่นนานก็ได้อ่ะมันมันมันอาจจะไม่เฉพาะเจาะจงว่าว่ากับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่เหนื่อยอ่ะคุณ อย่างน้อยแม่หมอเห็นถึงพลังงานของคุณแล้วนะแม่หมอก็สบายใจว่าคุณคุมสถานการณ์ได้ คุณแค่รู้สึกอ่อนโยนอ่อนไหวบางช่วงในตอนนี้แต่เขาเนี่ยไม่ใช่เลยอ่ะเขาทุกข์มากทุกข์หนักทุกข์หนักพยายามหนักเลย พยายามหนักที่จะต่อสู้กับวิกฤตแล้วก็ปัญหาของเขาฮะ แล้วแม่หมอจะถามว่าแล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะ ในตอนนี้เขาเขารู้สึกยังไงกับคุณ สามไม้ เจ็ดเหรียญ Chariot เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Lover The Fool แล้วก็ Nine of Cups ที่แม่หมอเห็น เดี๋ยวแม่หมอขอปิดไพ่ The Lover นะ โอเค ที่แม่หมอเห็นนะ เขารู้สึกรักคุณนี่แหละเขารักคุณนี่แหละเขารักคุณเขายังรักคุณอยู่ในใจเขายังมีคุณอยู่ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองอ่ะ เขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ห่างกับคุณนะสามไม้เท่าบ่งบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ห่างกันแน่นอนแต่เฝ้ามองกันอยู่ตลอดเวลาเฝ้าหาโอกาส ในการที่จะกลับมา กลับมา ทำทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาเฝ้ารอเฝ้าเฝ้ารอการการเฝ้าเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นการเฝ้ารอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูดีที่สุดตัวเขาเองพร้อมที่สุดทุกอย่างเวลา เหมาะสม ฐานะเหมาะสม การงานที่เหมาะสม แล้วเขาน่าจะเคลียร์ปัญหาของเขาให้ได้ ก่อนในตอนนี้นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะแค่ความรักนะ เขายังต้องแก้ปัญหาหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะ เขามีความพยายามที่จะเอาชนะใจคุณน่ะ ถามว่ารักไหมเขารักอ่ะ ถามว่า เขาอยากที่จะปลดล็อกปลดพันธนาการ มันมีบางอย่างที่ที่ขีด เส้นกลางระหว่างคุณกับเขาไว้อะ จะเป็นด้วยเรื่องฐานะหรือเปล่านะ อาจจะเป็นประเด็นด้วยในเรื่องฐานะ ฐานะที่แตกต่างกันมากๆ แล้วมันมีความแตกต่างกัน มากๆ ทั้งความรู้สึกนึกคิด ทั้งสถานะ มัน มันเป็นอะไรที่ อย่างน้อยอ่ะ เขารู้ ถึงเขาจะรักคุณน่ะ แต่มันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ วันหนึ่งอ่ะ ในใจของ ของเขาว่าส่วนลึกเขายังแอบคิดว่า เขาดูด้อยค่า ถ้ารู้สึกว่าด้อยค่า รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกด้อยค่า อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่มีคุณค่ากับ กับฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ วันหนึ่งถ้าเกิดปัญหาขึ้นมามันต้องเกิดทุก ทุกชีวิตคู่ ทุก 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 ทุกคู่เลยนะ ต้องเกิดอยู่แล้ว ดังนั้นพอถ้าเกิดปุ๊บ เขาจะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเลย ว่า โอ้ เขามันก็อย่างนี้แหละ เขามันไม่เก่งนี่ เขามันไม่รวยนี่ เขามันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะยกขึ้นมาเพราะมันอยู่ในใจของเขา พอทะเลาะกันทีไรคุณก็ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานอะไรของเขาหรอก พอทะเลาะกันทีไรเขาก็เอาเรื่องนี้ เรื่องการด้อยค่าตัวเองเนี่ยขึ้นมาทุกครั้ง มันก็เลยเป็นประเด็นมันเหมือนเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างคุณกับเขาเอาไว้อะ อืม แล้วในตอนนี้เขาก็มีความพยายามให้ตัวเองดีขึ้นอ่ะ จะดีได้หรือเปล่า แม่หมอไม่แน่ใจนะ แต่เขาก็เหนื่อยมากๆอ่ะในตอนนี้เขาก็เหนื่อยมากๆ แม่หมอจะถามไพ่อีกว่า แล้วสถานการณ์ เอ่อ คุณกับเขาล่ะจะได้ เอ่อ กลับ มาคบกันอีกไหม หรือว่าจะยังไงต่อไปก็ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ สิบเหรียญ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา สี่ถ้วย High Priestess แปดไม้ Temperance แล้วก็เด็กถือเหรียญ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะ สิ่งที่ไพ่บอกเลยก็คือคุณมีโอกาส ใต้สำรับเป็น The Wheel of Fortune อะ โชคชะตากำลังเล่นตลกกับพวกคุณอยู่แน่เลย คู่ของคุณเนี่ย มัน มันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตอะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ และใต้โชคชะตาก็เป็น The Hermit อะ น่าจะต้องไปเรียนรู้ น่าจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่โดดเดี่ยวก่อน ทั้งคุณทั้งเขา เขาก็ไม่น่าจะมีใครอะ คุณก็ไม่น่าจะมีใครนะ ที่แม่หมอเห็นอะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าถึงยากด้วย เหมือน เหมือนคนที่อยู่ อยู่ในเลเวลสูงๆแล้วอะ แล้วทีนี้ใครจะเข้ามาเนี่ย มันก็ มันก็เป็นเรื่อง เรื่องยากเหมือนกัน เขาก็จะไม่ค่อยกล้า ถ้าคุณสังเกตตัวเองจะไม่ค่อยมี มีคนเข้ามา ทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยมาจีบอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะไม่มีเพราะเขารู้สึกว่าเกรงใจเขารู้สึกเกรงใจพลังงานของคุณ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนี้นะ มีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวกัน หนีกันไม่พ้น แต่ในตอนนี้ยังต้องไปเรียนรู้ก่อน High Priestess ก็คือต้องไปปรับเนี่ย High Priestess กับกับเอ่อ Temperance เนี่ยคือการต้องไปปรับความเสถียรความสมดุลกับจิตใจของตัวเองก่อนโดยโดยรวมแล้วแม่หมอแม่หมอว่าคุณไม่น่าจะต้องปรับอะไรมากหรอกเพราะคุณเข้าใจแต่เขาเนี่ยยังต้องตามพลังงานของคุณอยู่อีกอีกเยอะเหมือนกันอ่ะเขาจะต้องไปปรับตรงนี้แล้วไปพัฒนา ไปเรียนรู้แต่ยังไงก็หนีกันไม่พ้น เด็กถือเหรียญยังไงก็ต้องกลับมาเพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีใครเขามีคุณอยู่อยู่ในใจแต่มันเป็นประเด็นที่จะต้องเคลียร์ในเรื่องของสถานะ ในเรื่องของสังคมหรืออะไรก็ได้อะที่ที่เขาจะต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อนตอนนี้เขาพยายามมากๆเลย น่าจะแม่หมอว่าน่าจะต้องมีการให้กำลังใจถ้าแต่ถ้าทะเลาะกันแล้วไม่ได้พูดกันอะไรอย่างนี้ก็ ก็จะเป็นการส่งกำลังใจก็ได้เป็นการส่งกำลังใจไปดีๆให้เขาเขาก็วันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่า ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจมากกว่าเรื่องอื่น ความรักความเข้าใจเป็นตัวที่จะนำให้ทั้งสองฝ่ายเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน เดินหน้าไปด้วยกันไม่ใช่ที่ไม่ใช่ขีดหรือเส้นหรือฐานะอะไรมาขีดไว้ให้เป็นให้เป็นเหมือนบาดแผลในใจของชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาต้องเข้าใจตรงนั้นก่อนว่าปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของคุณอะไรเลยอ่ะมันอยู่ที่ตัวเขา แต่ก็ตอนนี้คุณจะต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปเรียนรู้ก่อนนะเดี๋ยวทุกอย่างอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะต้องปล่อยเขาไปเรียนรู้ก่อนแล้วก็แม่หมอจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยแนะนำอะไรเกี่ยวกับคุณหน่อยในช่วงนี้ ขอให้ไพ่ช่วยแนะนำ สามใบนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณมองโลกในแง่ดีเข้าไว้เห็นไหมสวยงามมากให้คุณมองโลกในแง่ดีเข้าไว้มีความรู้สึกว่าเออความรักมันก็ความรักมันมันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้แต่ว่ามันคุณรับรู้ได้ว่ามันมีอ่ะคุณจะต้องโฟกัสในในส่วนนี้แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีไว้ก่อนเพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณด้วย นะคะ แล้วก็ ในเมื่อโอกาสหรือประตูอ่ะบานเก่าอ่ะมันมันถูกปิดไปแล้วอ่ะคือสถานการณ์เก่าอ่ะสถานการณ์เก่าของคุณในตอนนี้ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าถ้าคุณยังไปโฟกัสกับเรื่องนี้อยู่แล้วมันทำให้คุณรู้สึก drop มันทำให้พลังงานของคุณดูแย่ลงอ่ะ ไพ่ก็อยากจะให้คุณลองไปโฟกัสในเรื่องอื่นเนาะไปมองไปใช้ชีวิตในในมุมมองอื่นในตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ถ้ามันอยู่ในช่วงของการที่จะต้องแยกจากกันก่อนเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ต่างคนต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ต่างไปใช้ชีวิตเรามี เขาเรียกว่าเรามีเกมชีวิตในรูปแบบที่ต่างกัน เราก็เลือกที่จะพัฒนาตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่ง เออ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของของการเรียนรู้เพิ่มเติมในศาสตร์ต่างๆก็ได้นะ ถ้าชีวิต ถ้าเรามีชีวิตคู่เราจะไม่มีเวลาเรียนรู้เรื่องนี้ แต่ถ้าตอนนี้ถ้าคุณโสดอยู่หรือคุณ คุณ ยังเป็นอิสระอยู่อะ พูดง่ายๆอะ ยังเป็นอิสระตรงนี้คุณสามารถใช้อิสระ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งที่คุณอยากที่ ที่จะ เอ่อ ใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ คุณอยากไปเที่ยวตรงไหน คุณอยากที่จะกินอะไร คุณอยากที่จะดูแลตัวเองแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถทำได้ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเอง ปิด เขาเรียกว่า ปิดสถานการณ์เก่าๆไว้ก่อน แล้วก็ออกไปเผชิญโลกกว้างดีกว่านะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบมันจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอ่ะ คุณจะได้รับ ความประหลาดใจ คุณจะได้ คุณจะได้สิ่ง อะไรที่มันไม่คาดคิด แล้วคุณรู้สึกตื่นเต้น เซอร์ไพรส์นี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า แม่หมอไม่แน่ใจ แต่เป็นเรื่องที่ดี ถ้าคุณมี คุณมองโลกในแง่ดี แล้วคุณ คุณใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆเลย คุณเป็นพลังงานที่ฉันอยู่ได้ ฉันไม่มี ฉันไม่ต้องมีคู่ก็ได้ ฉันไม่ต้องมีความรักก็ได้ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ ความรักก็เข้ามาหาฉันเอง ตราบใดที่ฉันจะต้องรักตัวเองก่อนในช่วงนี้ อะไรอย่างเงี้ย ไปเรียนรู้ชีวิต ไปเปิดชีวิต เปิดมุมมองใหม่ อะไรใหม่ๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ เรื่องเซอร์ไพรส์ ข่าวดี ข่าวใหญ่ ข่าวเซอร์ไพรส์ใดๆก็ได้อ่ะ เตรียมตัวจะเข้ามาหาคุณ เตรียมเหตุการณ์นั้นๆน่ะ คุณเตรียมตัวให้ดี เหตุการณ์นั้นๆน่ะ กำลังจะเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ คุณโอเค แม่หมอไม่ห่วงคุณเลยในพลังงานวันนี้นะ กลาย กลายเป็นเขาต่างหากที่เขาจะต้องไป ไปแบกภาระแบกอะไรค่อนข้างหนักอะ ตอนนี้คุณก็ชิวๆไปแล้วกัน เป็นอะไรที่โอเคมากๆสำหรับคุณ เอ่อ มีความเจริญรุ่งเรืองก่อนเนาะ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองก่อน แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ก็วันนี้ ข้อความก็มีประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าใช่ถ้าตรงยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ อะไรก็ได้ ให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ